ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนกลางทุ่งหญ้า ที่เรียกว่าเป็นทุ่งหญ้าของมองโกเลียใน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองฮาลุนแบร์นะครับ เมืองฮาลุนแบร์นั้นถ้าว่าไปแล้วนี่เป็นเมืองประวัติศาสตร์มีที่มาเยอะแยะหลายเรื่อง โดยเฉพาะ ฮาลุนแบร์นั้นถ้าว่าไปแล้วมีพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ของประเทศไทยทีเดียว แล้วบริเวณที่นี่ถือว่าอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับว่า เป็นทุ่งหญ้าใหญ่มาก ที่นี่นั้น มีแมลงมากเพราะว่าตอนที่ผมยืนอยู่นี้เป็นหน้าร้อนหน้าร้อนท่านผู้ชมครับแสงแดดอย่างนี้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ สามถึงสี่ เดือนนั้นทำให้เกิดแมลงมากมายความอุดมสมบูรณ์วันนี้กำลังนำพามองโกเลียไปสู่การพัฒนาที่เรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติครับ แน่นอนครับความที่เป็นทุ่งหญ้าความที่เป็นเกษตรทำให้การพัฒนาของมองโกเลียในนั้นไม่ได้พัฒนาไปมากมายวันนี้มองโกเลียในกำลังมีแหล่งทรัพยากรซึ่งถือว่าอุดมสมบูรณ์มากครับไม่ว่าจะเป็นถ่านหินเป็นน้ำมันดิบหรือแม้กระทั่งทองตะกั่วแม้กระทั่งแร่ธาตุที่ถือว่ายังไม่ค้นพบอีกตั้งเยอะแยะเลยทีเดียวฉะนั้นความสำคัญของมองโกเลียในหรือมองโกเลียนอกนั้นในอนาคตมีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาของเอเชียมากครับ เพราะว่าเอเชียของเรานั้นเติบโตสูงครับและประชากรของเอเชียของเรานั้นมีกว่าค่อนเลยทีเดียวของประชากรโลกฉะนั้นความสมบูรณ์หรือความสำคัญ ของมองโกเลียในหรือมองโกเลียนอกในศตวรรษข้างหน้านั้นมีมหาศาลเลยนะครับวันนี้ทุกแห่งทุกหนนั้นล้วนแต่เป็นแหล่งผลิตเกษตร และเป็นแหล่งผลิตของอาหารเราจะเห็นนะครับว่า ถ้าเกิดว่าพื้นที่ขนาดที่นี่นั้นใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไทยกำลังความสามารถในการผลิตของเขาในเรื่องของเกษตรนั้นมีมหาศาลเลยนะครับฉะนั้นเรามาคิดดูนะครับว่าการที่เราควรจะต้องมาศึกษาควรจะมาท่องเที่ยวกับ เมือง กับรัฐหรือมณฑลที่ไม่ค่อยได้พัฒนาในอดีตนั้นถือว่ามีอนาคตครับและอนาคตก็เป็นเพราะว่าเขามีในสิ่งที่เราขาดครับ วันนี้สิ่งที่เราขาดนั้นล้วนแต่เป็นทรัพยากรธรรมชาติแต่ที่นี่มีโอกาสที่จะให้เราได้ศึกษาหาความรู้แล้วก็หาโอกาสที่จะมาค้นคว้าแล้วก็ทำธุรกิจนั่นเองครับนั่นก็คือตลาดนั่นก็คือโอกาสอะไรก็แล้วแต่ครับคิดง่ายๆครับว่า ความต่างในเรื่องของภูมิประเทศนั่นก็คือมีความต่างของตลาดครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้เราอยู่ในเขตร้อนเราปลูกอะไรก็แล้วแต่ได้สิบสองปีสิบสองเดือนต่อปีเลยทีเดียวแต่ที่นี่นี่ปลูกได้แค่ สามสี่ เดือนต่อปีเท่านั้นเองฉะนั้นตรงนี้ก็คือเรียกว่าโอกาสผมอยากจะเสนอนะครับว่าทุกท่านมีโอกาสอาจจะแวะมาเที่ยว นะครับในมองโกเลียแล้วมองโกเลียนั้นก็จะถือว่าเป็นอนาคตที่เราจะใช้วัตถุดิบจากประเทศไทยอีกเยอะเลยครับ